ตอนนี้อยู่ที่บ้าน The Living Langa นะครับ ด้วยความที่ว่ามีลูกค้าเข้ามาหลายท่าน ซึ่งอยู่ระหว่างการเช็คเครดิต แล้วก็มีบางท่านนั้นก็เครดิตณตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะขอสินเชื่อเพื่อซื้อบ้านได้นะครับ ตอนนี้สถานะของหลังนี้ก็ยังว่างอยู่ เผื่อว่ามีท่านใดที่สนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูบ้านได้นะครับ ก็เปิดราคาอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถ้าท่านใดสนใจ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูบ้านหลังนี้ได้ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ดีไซน์ทันสมัย อยู่ในย่านทำเลที่มีสาธารณูปโภคค่อนข้างดี ด้านหน้าปากซอยก็จะมีบิ๊กซีมินิ มีร้านขายอาหาร ร้านขายขนมต่างๆนะครับ ทั้งอาหารสดและก็อาหารที่ปรุงเสร็จ ทุกท่านก็สามารถเข้ามาอยู่อาศัยในบริเวณนี้ได้นะครับ โดยรวมสไตล์ของบ้านก็เป็นบ้านสไตล์บ้านสไตล์โมเดิร์น แล้วก็ตกแต่งสไตล์ที่มีความ luxury นะครับ ด้านในกว้างขวาง ที่จอดรถกว้างขวาง โล่งโปร่งสบาย บรรยากาศก็สงบเหมาะแก่การพักอาศัย บริเวณโซนนี้เนี่ยไม่มีน้ำท่วมแล้วก็ไม่น่ากลัวนะครับ ไม่น่ากลัวสามารถอยู่ได้อย่างสบายเหมาะแก่การที่จะพักผ่อน หลังแรกเนี่ยก็จะมีพื้นที่กว้างกว่าหลังอื่นๆเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีเนื้อที่เพิ่มในส่วนของด้านข้าง ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือว่ามีญาติพี่น้อง หรือว่ามีเพื่อนฝูงมิตรสหายที่ต้องการบ้าน ก็สามารถแนะนำเข้ามาที่นี่ได้นะครับ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ โครงการ The Living Langa ครับผม